ครับผมขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็มาอยู่กับ LINE RANGERS แล้ววันนี้ก็มาสุ่มกาซ่า50 Ruby นะครับผม เป็นแบบ นะ ได้ตัวอะไรครับผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอรับก่อน ครับ โอเค เราจะสุ่มกันเลยนะครับผม สุ่มครับ กาซ่า5เอ้ยไม่ใช่อันนี้ผิดสุ่มผิดสุ่มผิดครับโทษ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  สุ่มผิด มาครับผม50เพชร เอาครับ ปุ๊บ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  ตุ๊ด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 หมุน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 ตุ๊ด ได้แล้วครับผม ดูแป๊บหลับตา เฮ้ยหลับตา หลับตาครับผมตอนนี้ปิดลูกตาอยู่3ดาว เจมไอ้บ้าเอ้ย เจมหน้ากาก3เอ้ย อ๋อนึกว่าเจมธรรมดา ดีไม่ว่า ทักษะแล้ว ไหนฮะตัวที่ได้มา นี่ครับผม ร่างสุดท้ายด้วย เจมหน้ากาก ทักษะฟื้นฟู เรื่องฟื้นฟูพลังให้เรนเจอร์รอบข้างด้วย ปล่อยเข็มพิยาแห่งรัก เหรอ ดีไหมนี่ ดูแล้ว น่าจะดีหรือเปล่า ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้ตัวนั้นน่ะ ตัวอะไรวะ ไอตัวมูนที่มันถือธนู มันเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้แล้ว ช่างเหอะ ตัว สุ่ม100 F ได้5ดาว บาร์ด้วยครับผม ไหน ดีหรือเปล่า ดูแล้ว ดีไหมหนอ ก็เอางั้นเอามาเก็บใส่ทีมหน่อยแล้วกันครับ เอามาเก็บไว้ครับเก็บไว้ นะ นี่ลองเอาไปเล่น ดีกว่าผมลองเอา อยากเห็นทักษะจังครับตัวใหม่ของเรา อยากเห็นจังเลยเป็นยังไง ไหนว่า อะไร ดาวเคราะห์เรียวนาดเหรออ๋อ ครับผมได้ ไหนทดลองกับเลเวล1ดูครับ ได้ขนาดไหนครับ มันไม่น่าจะโหด ก็มาทดลองกับอันนี้แล้วกัน อะไรครับผมจอห์นซีน่าใครครับ ครับผม อันนี้ไปช่วยหน่อย โอ้ฝ่ายเราเยอะมากโคตรเถื่อน โคตรเถื่อน ยึดได้ครับ ยึดไม่ได้ก็ ไหนปล่อยตัวฮิว อยากรู้จังทักษะเป็นยังไง ไหนทักษะออกสวนอ่ะ โอ้โหโดนปลาต่อยทีเดียวแตกครับผม งั้นก็แบบ เอาไงดี ไปเล่นโหดแล้วก็ให้ตัวนี้ช่วยดี น่าจะดีครับผม เสียงอาจจะแหบหน่อยครับผม เดี๋ยวขอลดเสียงหน่อยครับเดี๋ยวเสียงสู้ไม่ได้ครับผม อันนี้แล้วกันครับ จะเป็นยังไงครับผมกับ ปลาตัวเดียวนะครับผมเพื่อนอันตารู้สึกจะเพิ่มไหม ช่างเหอะ ไป โอ้ตายแล้วเหรอ ตายเร็วไปไหมพี่น้อง ทำไมตัวอื่นยังไม่ตายอ่ะ ตัวนี้ละตายไวจัง โอเค ปล่อยไปครับ นี่คือ JAMES ครับผม อ๋อ รัศมีใกล้เคียง คงจะโดนแค่2ตัวนี้แหละ แตกครับผม แตกครับ น่าจะ ไม่ดีหรือเปล่า เมื่อกี้ทักษะครับ โอ้ มันจะยิงไปด้านหน้าครับ จะฮิวให้ทีมเราเองมา เห็นไหมครับ อันนี้มานี่ยิงครับ เพิ่มเลือดโคตรแจ่มครับ แบบนี้ทีมเราก็แบบกลายเป็นอมตะ ทีมอมตะ โอ้ยคีตันก็เพิ่มเร็วเกิน เพิ่มเร็วจนน่าเบื่อ โอเค นี่ครับ นี่ ฮิวดิ ฮิว อยากเห็นท่าฮิว ฮิว ฮิว เมียว เมื่อกี้ นี่ แบบทีมเรานี่แบบกลายเป็นอมตะไปเลยครับผม ทำไมมันยิงไปแต่ด้านหน้าครับผม ถ้าฮิวมันฮิวให้ทีมหรือว่าฮิวให้ฝ่ายมันวะ อันนี้ก็งงครับ ไปไปครับ ตามจริงจบเร็วกว่านี้นะ โอเค อันนี้มันด่านง่ายมากเลย คุ้มไหมครับ 50 รูบี้ได้เจม เลยวะ จำไม่ได้อะ โอเค level up ครับผม โอ้ level up เร็วจัง โอ้โห เร็วตรงไหน เล่นมา 3-4 วันยังไม่ up เลย เรามีเพื่อนอันต้าเหรอ แป๊บนึงนะ ไม่น่ามี ไม่มีด้วย ใครล่ะนั่น จอห์นซีน่า ข้าคือจอห์นซีน่าครับผม ซีน่า เอ้ย ใครอะ ใครซีน่าปุ๊บ เดินมาปั๊บ โดนต่อยทันที โคตรแจ่ม โอเค เอาละครับ ก็ขอ ก็ไม่ใช่สิ พูดผิดครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ปิด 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 ติ๊กตอก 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 ไอ้บ้าเอ้ย ปิด